จอมมารผงาดฟ้า ตอนที่สามสิบสี่ บทประพันธ์ของคนพลัดถิ่น เมื่อเข้าเขตชายป่าหลัวซิวทิ้งม้าของเขาไว้จากนั้นก็ทะยานตัวเข้าไปในป่าเขาใช้จิตหยั่งรู้ตรวจสอบพวกที่ตามเขามา และจงใจชะลอความเร็วลง เพื่อให้คนพวกนั้นตามมาทัน สิ่งที่หลัวซิวไม่เข้าใจก็คือคนพวกนั้น ไม่ได้คิดที่จะลงมือเพียงแค่ติดตามสอดแนมเขาเท่านั้น หรือว่า มีใครวางแผนเอาไว้ให้เราไปที่เขาล้วนฟอง หลัวซิววิเคราะห์เหตุการณ์ เขาหรี่ตามองไปยังทางข้างหน้า เขาคาดว่าหนทางข้างหน้าต้องมีคนดักรอเขาอยู่เป็นแน่ เมื่อหลัวซิว เข้าไปถึงส่วนลึกของป่าเขาสัมผัสได้ว่าผู้ที่ตามมานั้นเคลื่อนไหวไปอยู่หน้าแล้ว ถึงตอนนี้หลัวซิวแน่ใจแล้วว่าข้างหน้ามีคนดักซุ่มโจมตีเขาอยู่ แล้วทุกอย่าง ก็เป็นไปตามที่หลัวซิวคิดไว้ เขาสัมผัสได้ถึงกลุ่มคนหลายคนอยู่ด้านหน้า และก็มีคนหนึ่งขวางทางอยู่ ตรงนี้เขาอยู่ไม่มีต้นไม้เลยแต่กลับมีใบไม้ร่วงหล่นอยู่เต็มพื้น คนที่ยืนอยู่เป็นชายหนุ่มรูปงาม ทรงหนานหมิง หลัวซิวจดจำเขาได้ เขามองดูรัชทายาทผู้ที่เคยถูกเขาตีปางตายอย่างเย็นชา หากถ้าเขาไม่มีสมุนไพรวิเศษ ก็คงไม่ออกมารุดแล่นอย่างนี้ มีเพียงคำอธิบายเดียวสำหรับการปรากฏตัวของชนนานที่นี่ก็คือ รัชทายาทผู้นี้สมคบร่วมมือกับสำนักเก้าอสรพิษจริงๆหลังจากที่หลัวชงพ่อของเขาไปที่พรรคเก้าอสรพิษ พรรคเก้าอสรพิษคงใช้นกอินทรีส่งข่าวให้ชงนานหมิงมาที่นี่ได้ทันเวลา ตามนิสัยของหลัวซิว หากหลัวซิวถูกยาพิษกลับไป หลัวซิวก็ต้องมาที่พรรคเก้าอสรพิษ เพื่อแก้แค้นอย่างแน่นอน ทรงนานหมิงเกลียดหลัวซิวอย่างกับอะไรดี มันจึงเป็นเรื่องปกติที่เขาจะมาดักหลัวซิวกลางทาง หลัวซิว คิดถึงเรื่องนี้ได้ทันที เขาว่าคนของพรรคเก้าสรพิษได้ล้อมเขาไว้แล้วในขณะนี้ และกำลังเตรียมใช้อาวุธลับที่มียาพิษกับเขา แต่หลัวซิวก็ยังสุขุมเยือกเย็น ในสถานะนักหลอมยาหลัวซิว มีความสามารถป้องกันพิษได้มานานแล้ว เขาเป็นนักสู้ระดับแปดและเขามีความลึกซึ้งอย่างมาก ครั้งที่แล้วชงหนานหมิงไม่ได้ใช้เข็มบางรอบทำร้ายเขา มีชายที่แข็งแกร่งสี่คน เดินไปอยู่ข้างหลังชงหนานหมิง พวกเขาล้วนแต่เปล่งปราณแท้ที่บริสุทธิ์ออกมา แค่เห็นก็บอกได้ดีว่าพวกเขาเป็นปรมาจารย์ผู้ยิ่งใหญ่ ทรงหนานหมิง คิดไม่ถึงจริงๆว่าเจ้าจะสมรู้ร่วมคิดกับพรรคเก้าอสรพิษ รัชทายาทผู้สง่างามแห่งแคว้นอูหนาน อยู่ร่วมกับกองกำลังที่ชั่วร้ายเช่นนี้ หากเรื่องนี้แพร่งพรายออกไป หลัวซิว กล่าวด้วยน้ำเสียงที่เย็นชา หลัวซิว เวลาตายของเจ้ามาถึงแล้วเองจะเย่อหยิ่งอีกแล้วถ้าเจ้าตายไปแล้วใครจะบอกเรื่องของข้ากับพรรคเก้าสารพิษล่ะ <laughs> ก็เพียงแค่ข้ากำจัดหรือจัดการเจ้าได้แล้ว เมื่อข้าได้ขึ้นไปฮ่องเต้ในอนาคตข้าจะทำลายตระกูลหลัวของเจ้าอย่างแน่นอน ชงหนางมิน พูดด้วยท่าทางบ้าคลั่ง ฮ่องเต้แห่งแคว้นอูหนานเป็นเพียงในนามเท่านั้น แค่มีความหน้าที่รับผิดชอบในการจัดการแคว้นสงบเท่านั้น อย่างไรก็ตาม เมื่อเกิดเรื่องของตระกูลหลัวกับตระกูลจาง พวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์หรือศักยภาพที่เข้าไปก้าวก่ายได้และอีกทั้งอำนาจก็มีจำกัด ชงนานหมิง คือรัชทายาท และเขาจะเป็นฮ่องเต้องค์ต่อไป เขากระหายอำนาจมาก เขาไม่ต้องการถูกตระกูลนักรบเหล่านั้นกดขี่ ดังนั้น เขาจึงต้องสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับกองกำลังอย่างพรรคเก้าสารพิษ เมื่อถึงเวลาเขาสามารถใช้กองกำลังนี้จัดการมารตระกูลที่ต่อต้านเขาได้อย่างลับๆลงมือ อย่าให้มันมีชีวิตรอดออกไปจากที่นี่ ในขณะที่ชงนานหมิงตะโกนทันใดนั้น ลมอันมืดมิดก็พัดเข้ามาในป่า ชงนานหมิง ถูกปรมาจารย์ทั้งสี่พาออกไปและหายตัวไปในพริบตา กระแสลมที่จู่ๆก็พัดมันอื้ออึง หลัวซิวมองเห็นหมอกควันสีดำขนาดใหญ่ รายล้อมรอบตัวเขาใกล้เข้ามา เขาใช้พลังปราณแท้ที่แข็งแกร่งปกป้องร่างกายทันที พลังปราณที่ควบแน่นจนกลายเป็นเกราะป้องกัน และขณะเดียวกันเขาก็กั้นลมหายใจเพราะเขารู้ว่านั่นจะต้องเป็นหมอกพิษอย่างแน่นอน หมอกพิษ ลอยฟุ้งไปในอากาศและปกคลุมทั่วบริเวณที่หลัวซิวอยู่ แม้ในเวลากลางวันแสกๆก็ยังรู้สึกมืดมน ทันใดนั้น หางตาของหลัวซิวก็กระตุก และเขารู้สึกถึงสิ่งต่างๆนับไม่ถ้วนที่ลอยเข้ามาหาเขา จากทั่วทุกมุมอย่างรวดเร็ว นั่นก็คือลูกธนูที่นับไม่ถ้วน และยังมีเข็มทองแดงที่มีความยาวความหนาต่างกัน อาวุธลับทุกชนิดพุ่งเข้ามาจากทุกทิศทุกทางในเวลาเดียวกัน เดิมทีป่าก็ขมุกขมัวมากพออยู่แล้ว และยิ่งมืดมัวขึ้นไปอีกอาวุธลับที่มีพิษเหล่านั้นพุ่งมาราวกับห่าฝุ่น พุ่งหาหลัวซิวหมายปลิดชีวิตในกระบวนท่าเดียว ก่อนหน้านี้หลัวซิวสังเกตเห็นว่า มีคนมากมายรอบตัวเขา แต่เขาคิดไม่ถึงว่าพวกเขาจะปล่อยอาวุธลับที่มากมายออกมาได้อลังการเช่นนี้ ถึงอย่างไรหลัวซิวก็ไม่ได้กลัวสักนิด มีหน้าล่ะ ชงนั้นมีจะฆ่าข้า เพราะมีขุมพลังซ่อนอยู่อย่างนี้นี่เอง หากเป็นนักสู้ระดับแปดธรรมดาหรือเป็นนักสู้ระดับเก้า ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เกรงว่าจะประสบหายนะอย่างแน่นอน หลัวซิว คิดกับตัวเองในใจ เวลานี้เข็มและลูกธนูนับไม่ถ้วนพุ่งมาทางเขา และปราณแท้ที่มองเห็นจำนวนมากก็พรั่งพรูออกจากร่างกายของหลัวซิว นี่คือพลังเฉียนขุนที่หลอมรวมธาตุทั้งห้าคนด้วยกัน พลังที่แข็งแกร่งและน่าสะพรึงกลัวเช่นนี้แผ่ซ่านไปทั่วพื้นที่หลายฟุตรอบตัวหลัวซิว เมื่ออาวุธลับเหล่านั้นยิงเข้ามาทางเขาก็ถูกพลังนั้นขัดขวางเอาไว้และไม่สามารถเคลื่อนที่ไปข้างหน้าได้ทั้งหมดลอยอยู่ในอากาศ เข็มและลูกธนูจำนวนนับไม่ถ้วน ถูกพลังเฉียนขุน ที่หลัวซิวปล่อยออกมาสกัดกั้นเอาไว้ เพราะมันก็ลอยคว้างอยู่ในอากาศสะสมทวีคูณขึ้นไปเรื่อยๆ จนเหมือนว่าจุดที่หลัวซิวยืนอยู่ถูกรายล้อมรอบด้วยกำแพงสีดำ ฮึ หมดแล้วใช่ไหมล่ะ แต่ก็ถือว่ามีเยอะพอใช้ได้เลยทีนะ หลัวซิวพูดด้วยรอยยิ้ม เขาใช้วิชาไทเก๊กที่มีจุดเด่นเรื่องความนุ่มนวล และปลดปล่อยพลังเฉียนขุนมาดึงอาวุธเหล่านั้นที่ซ่อนไว้ แล้วแช่แข็งพวกมันค้างกับอากาศ ในเวลานี้หลัวซิวสัมผัสได้ว่าเหล่าคนที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าและกำลังกระเสือกกระสนไปทุกทิศทุกทางในใจของหลัวซิวพลันเหี้ยมโหด แล้วกู่ร้องเสียงดังปลดปล่อยปราณแท้เฉียนขุนสาดซัดออกไปจากตัวเขาราวกับคลื่นทะเล อาวุธที่ลอยอยู่รอบตัวเขาก็ถูกซัดกระจายและสลายหายไปพร้อมกับหมอกพิษ ลูกธนูและเข็มทองแดงหวนกลับคืนไปยังแหล่งที่มา โอ้ยโอ้ย ช่วงชั่วพริบตาแสงสว่างก็หวนกลับ ยังจุดที่หลัวซิวยืนอยู่ทว่าในป่ามีเสียงร้องกรีดร้องคร่ำครวญราวกับภูตผีที่ร้องขอวิญญาณ นี่เรียกว่าปลูกต้นอะไรก็ได้ผลอย่างนั้นไงล่ะ หลัวซิวส่ายหัวและถอนหายใจ เขามีปราณแท้ที่แข็งแกร่งและทรงพลัง ตราบใดที่เขาใช้พลังเหล่านี้ได้ดีไม่มีอะไรที่ทำเขาได้ ส่วนอาวุธลับพวกนี้ยิ่งมาอยู่ในสายตาของพวกเขา เปลวเพลิงสองดวงปรากฏขึ้นที่หลังของหลัวซิว และเปลวเพลิงนั้นก็กลายเป็นปีกขนาดใหญ่คู่หนึ่งที่ลุกเป็นไฟ เพื่อป้องกันไม่ให้ชงนานหมิงหนีไปได้ เขาจึงใช้ปีกเพลิง วอยจูเวียปีกทั้งสองข้างกระพือขึ้นอย่างฉับไว ส่งให้หลัวชิวลอยขึ้นไปทันที เขาทะยานสูงขึ้นไปบนท้องฟ้าราวกับเหยี่ยวเหินเวหา สายตาของหลัวซิวเฉียบคมราวกับนกอินทรี แม้จะอยู่ที่สูงก็มองเห็นทุกสิ่งทุกอย่างบนพื้นได้อย่างชัดเจน เขารีบมองหาถนนที่อยู่นอกป่าภูเขา และมีม้าเร็วหลายตัววิ่งอย่างบ้าคลั่ง กำลังมุ่งหน้ากลับไปที่ถนนใหญ่ ซึ่งเป็นถนนหลวงหลัวซิวใช้พลังจิตอย่างรู้ควบคุมการเคลื่อนไหวของปีกเพลิงจูชิเวีย บินไปอย่างรวดเร็วใช้เวลาไม่นาน ก็ตามทันชงนานหมิงและคนอื่นๆชงนานหมิงซึ่งกำลังควบม้าด้วยสีหน้าที่เต็มเปี่ยมด้วยความตื่นเต้น ในที่สุดเขาคิดว่าสามารถกำจัดศัตรูตัวฉกาจได้ ตราบใดที่เสด็จพ่อมอบพลังให้เขา ก็สามารถทำตามแผนต่อไปได้แต่ในขณะนั้นเองเขาได้ยินเสียงใครมันตะโกนเรียกชื่อเขาขึ้นมาชงนานหมิงหลัวชิวตะโกนจากบนฟ้า ชงนานหมิงคิดว่าหูเขาฝาด แต่เขาได้ยินเสียงที่มาจากเบื้องบนอย่างชัดเจน เขาและสี่ปรมาจารย์เงยหน้าขึ้นมองบนท้องฟ้า เห็นปีกสีแดงเพลิงคู่หนึ่งปรากฏขึ้นบนฟ้าสูง คนผู้นั้นคือหลัวซิว เมื่อเขาเห็นปีกที่ควบแน่นด้วยปราณแท้พร้อมกับหลัวซิวที่ปรากฏตัว พวกเขาก็รู้สึกสั่นสะท้านตั้งแต่หัวจรดเท้า หลัวซิวยังมีชีวิตอยู่ ยิ่งกว่านั้นยังมีวิชาปีกเพลิงจูเฉีย อันล้ำค่าอีกด้วย หลัวชิวโฉบลงมาจากท้องฟ้า และรูปทรงพลังปราณแท้สีน้ำเงินขนาดใหญ่ก็ปรากฏขึ้นบนฝ่ามือของเขา แม้ว่าชงนานหมิงและคนอื่นจะวิ่งหนีไป แต่พวกเขาก็เหมือนกับกระต่ายที่อยู่ภายใต้การควบคุมของพญาเหยี่ยว หลัวซิว ปล่อยพลังมหึมาออกจากฝ่ามือของเขาและฟาดลงไปอย่างรุนแรงพลังนั้นถาโถมไปที่ชงนานหมิงและเหล่ายอดปรมาจารย์มันเป็นถึงปราณแท้ของนักสู้ระดับแปด อีกทั้งทำให้เกิดฟ้าร้องฟ้าผ่าและลมแรงซึ่งมีพลังมหาศาล เมื่อถูกแรงกดทับจากอากาศชงนานหมิงและคนอื่นก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสในทันที ม้าทุกตัวถูกฆ่าชีวิตไปส่วนชงนานหมิงและคนอื่นต่างก็กระอักเลือดและทุรนทุรายบนพื้น หลัวซิวเดินไปหยิบดาบยาวที่ตกอยู่บนพื้นมา และตัดหัวเรายอดปรมาจารย์แต่ละคนต่อหน้าต่อตาชงนานหมิง ซึ่งตกใจมากจนตัวสั่นเทา ชงนานหมิงตระหนักได้ว่าหลัวซิวสามารถฆ่าเขาได้โดยไม่ต้องพยายาม ร่างที่เสียชีวิตส่งกลิ่นคาวเลือดคละคลุ้งอยู่รอบตัวเขา ศีรษะอยู่ตรงหน้า ทำให้เขาหวาดผวามากที่สุด บนใบหน้าประดับไปด้วยรอยยิ้มแต่ทั้งร่างกลับเต็มไปด้วยเจตนาฆ่า ตอนแรกข้าไม่ได้ตั้งใจจะเอาเรื่องการประลองครั้งนั้น แต่คิดไปถึงนะว่า เจ้าจะวางแผนฆ่าข้าจริงๆ เจ้าหาเรื่องตายเองนะ จะโทษข้าไม่ได้ หลัวซิวพูดอย่างเย็นชา ใบหน้าหล่อเหลาของชงนานมินบิดเบี้ยวเขาบาดเจ็บสาหัส และไม่มีพลังที่จะต่อต้านแต่ยังพูดออกมาด้วยความยากลำบากท่านท่านหลัวข้าข้า ก่อนที่ชงนานมินจะพูดจบหลัวซิวก็ยกดาบขึ้นแล้วฟันฉับลงไป ทำให้ศีรษะของชงนานมินถูกตัดขาดออกจากตัวและเสียชีวิตด้วยน้ำมือของหลัวซิว คนที่ประเมินความสามารถของตนสูงขึ้นไป มักทำให้คนอื่นเดือดร้อนเสมอ หลัวซิวพูดอย่างเหยียดหยามแล้วปลดถุงเก็บของทรงนานมินออก เขามองเข้าไปข้างในพบว่านอกจากเงินวิญญาณมากมายหลายหมื่นเหรียญแล้ว ยังมีตำราใหม่เอี่ยมอีกหนึ่งเล่ม หลัวซิว รีบหยิบตำราออกมาเปิดไปหน้าหนึ่งเห็นคำว่าเคล็ดวิชามังกร เขารู้สึกดีใจมาก ไม่คาดคิดว่าทรงนานมิงนั้น จะพกคัมภีร์หนังสือรับเคล็ดวิชามังกรติดตัวมาด้วย หลัวชิวเอาเคล็ดวิชามังกรเก็บไว้ที่แหวนเก็บของและขอให้ซูมยาวกับปโยโย่ตรวจสอบ เคล็ดวิชามังกรโบราณถือได้ว่าเป็นวิชาที่มีพลังมหาศาล ดังนั้นซูมยาวและปโยโย่จึงสนใจมันมาก นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของเคล็ดวิชามังกรเท่านั้นโดยหลักแล้วจะสอนให้รู้ถึงวิธีการเปลี่ยนปราณแท้ให้กลายเป็นปราณมังกร และวรยุทธ์ที่ใช้ปราณมังกรเช่น หมัดปราณมังกรที่เจ้าใช้เมื่อครู่ แต่ตอนนั้นเจ้าเราฝึกมันจึงไม่บรรลุนัก อีกทั้งชนนันเองก็ไม่ได้ฝึกมันจนเก่ง ซูมเหยาเอ่ยด้วยความตื่นเต้น มีวิชาดี แต่กลับไม่ฝึกตั้งใจฝึก ช่างเป็นรัชทายาทที่ไร้ประโยชน์จริงๆแววตาที่เย็นเยือกแฝงความสงบนิ่งของปโยโย่จับจ้องไปที่คัมภีร์ยุทธแม้ว่าจะเป็นคัมภีร์ที่คัดลอกออกมาแต่ก็มีความละเอียดอยู่มาก เดิมทีหลัวชิว ก็ยังไม่มีวิชาที่เหมาะสมกับตน อีกทั้งวิชาส่วนใหญ่ยังต้องอาศัยปราณแท้ที่แข็งแกร่งมาก จึงจะสำแดงพลังออกมาได้ถึงแม้ว่าตระกูลหลัวของเขาจะพอมีวิชาอยู่บ้างแต่ถ้าว่าเขากลับยังไม่ถูกใจนัก วิชาส่วนใหญ่ไม่ใช่วิชาที่เหมาะสมกับเขาสักเท่าไหร่ พี่เหมยเหยา เคล็ดวิชามังกรต่างจากวิชาเทพมังกรครามหรือไม่ หลัวซิวเอ่ยถาม มันย่อมแตกต่างกันมาก มังกรสร้างเคล็ดวิชามังกรขึ้นเอง ส่วนวิชาเทพมังกรครามนั้น ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ที่อิงตามมังกร ตำนานในโบราณกล่าวว่า เคล็ดวิชามังกรที่มังกรสร้างขึ้นเหล่านั้น สามารถปลดปล่อยพลังมหาศาลเหมือนกับมังกร และสามารถสังหารมังกรได้ มันจึงถูกเรียกวิชาเทพพิชิตมังกรนั่นเอง สุมเหยากล่าวอธิบาย วิชาเทพพิชิตมังกร เอาแค่ชื่อก็รู้ว่าเก่งกาจยิ่งนัก เช่นนั้นเคล็ดวิชามังกรก็คงกระจัดกระจายไปทั่วทุกที่ ถ้าเรารวมได้ครบแล้วก็ หลัวซิวคิดได้เช่นนั้นรู้สึกตื่นเต้นยิ่งนัก แต่เขาก็รู้ว่านี่มันเป็นเรื่องยาก หลัวซิว จุดไฟเผาร่างของชงนานหมิง แต่สิ่งที่ทำให้เขารู้สึกประหลาดใจก็คือ หลังจากที่ร่างของชงนานหมิงมอดไหม้ไปแล้ว ก็เหลือเพียงแค่เถ้าถ่านและแสงสีทองกลมๆนี่คืออะไรหลัวซิวถามด้วยความสงสัยจากนั้นจึงนำไปบอกซูมเหยาและไปโยโย่ ซูมเหยาและไปโยโย่ปรากฏกายออกจากแหวน พร้อมกับสวมผ้าคลุมหน้าสีดำ เพื่อไม่ให้ใครเห็นใบหน้าของพวกนาง นี่จะเป็นจิตยุทธ น้ำเสียงของไปโยโย่บอกบอกถึงความประหลาดใจ ซูมเหยา โน้มตัวลงไปใช้มือลูบมัน ก่อนจะพูดอย่างมั่นใจใช่แล้วนี่คือจิตยุทธ จิตยุทธมันคืออะไรหลัวซิวไม่เคยได้ยินชื่อหรือเรื่องนี้มาก่อนเลย มันเป็นวัตถุที่มีคุณสมบัติพิเศษแฝงอยู่ พวกข้าอธิบายเจ้ามากไม่ได้หรอกแต่โดยรวมแล้วมันก็คือสิ่งที่เกิดจากปราณแท้ และในขณะเดียวกันก็เกิดขึ้นจากฟ้าดินด้วย ถ้าเป็นจิตยุทธน้ำแข็งเมื่อเจ้านำมาหลอมกับแขนของเจ้า ปราณแท้ธาตุไฟที่แขนก็จะกลายเป็นปราณแท้ธาตุน้ำแข็ง ซูมเหยากล่าว หลัวซิวนึกกลับตกใจ แล้วถ้าคนที่มีปราณแท้ธาตุไฟ หลอมจิตยุทธไฟเข้ากับแขนล่ะ เช่นนั้นเขาจะได้ปราณแท้ธาตุไฟได้ไม่ใช่หรอกหรือ ไปโยโย่ตอบถูกต้อง เช่นนั้นจิตยุทธนี้ จึงเป็นสิ่งล้ำค่ายิ่งนัก แต่ข้าไม่รู้ว่าจิตยุทธนี้เป็นธาตุอะไรกันแน่ นี่เป็นครั้งแรก ที่หลัวซิว ได้ยินเรื่องมหัศจรรย์นี้ สิ่งนี้หายากยิ่งนัก แต่ทำไมชงหนานหมิงถึงมีมันได้ล่ะ จิตยุทธ ไม่ได้มีประโยชน์ต่อเจ้ามากขนาดนั้นหรอก เพราะเจ้าสามารถปลดปล่อยปราณแท้ห้าธาตุไว้ตามต้องการ แต่เจ้าควรเก็บมันไว้ไปขายมากกว่า บางทีเจ้าอาจจะได้ของดีติดมือกลับมานะ ซูเมเหยาชูขวดหยกขนาดเล็กขึ้นมา นางใช้วิชาไทเก๊กเพื่อสร้างแรงดึงดูด จากนั้นก็ดูดจิตยุทธชิ้นนั้นเข้าไปไว้ในขวดหยก ดูเหมือนว่า นี่จะเป็นจิตยุทธธาตุไฟนะ มันควรจะถูกสร้างขึ้นโดยผู้ฝึกปราณแท้ธาตุไฟ มิใช่ผู้ใดจะฝึกมาได้ง่ายๆดูท่าทางแล้วชงนานหมิง คงจะเผลอหลอมมันเข้ากับร่างกาย แต่กลับไม่รู้วิธีใช้ ซูเมเหยากล่าวบัดนี้นางได้สัมผัสถึงความร้อนของจิตยุทธแล้ว ลัวซิวเหาะไปยังเขาล้วนเฟิง เขาสังหารทรงนานหมิงจากนั้นก็รับวิชาเทพพิชิตมังกรและจิตยุทธอีกด้วยเรียกได้ว่าเขาได้รับผลประโยชน์มากมายเช่นเดียวกัน หลัวซิว ใช้เทพประจักษ์สื่อสารกับซูเหมยเหยาที่อยู่ในแหวน พี่เหมยเหยา ท่านเล่าเรื่องจิตยุทธให้ข้าฟังได้หรือไม่ ข้าใช้มันมาได้จริงๆหรือ ซูเหมยเหยาตอบว่าแน่นอน ว่าจิตยุทธเนี่ยมันมีหลากหลายประเภท นอกจากจิตยุทธธาตุต่างๆแล้วก็ยังมีจิตยุทธอสูรที่เกิดจากมารอสูรด้วย มันหายากมากเลยนะ จิตยุทธที่มีประโยชน์ต่อเจ้า ก็คงเป็นจิตยุทธธาตุไฟนี่แหละ ซึ่งมันสามารถเปลี่ยนคุณสมบัติธาตุไฟให้มีลักษณะพิเศษต่างๆได้ ซึ่งมีประโยชน์ต่อนักหลอมยายิ่งนัก จิตยุทธธาตุไฟนั้นมีอยู่น้อยมาก จนถึงตอนนี้ข้าก็รู้ว่ามีเพียงอาจารย์ข้าที่มีมันเท่านั้น ส่วนคนอื่นนั้น ข้าไม่เคยรู้มาก่อนเลย แต่ข้าก็เคยได้ยินว่า มียอดฝีมือบางคนที่มีมันนะ ซูเหมยเหยากล่าว หลัวซิว รู้สึกตื่นตะลึงเขาได้รู้จากซูเหมยเหยาว่ามีจิตยุทธธาตุไฟ ล้วนเป็นยอดฝีมือทั้งสิ้น เขาล้วนเฟิง เป็นภูเขาหินที่ไม่สูงนัก แต่กลับมีพื้นที่กว้างใหญ่ บนยอดเขา มีบ้านเรือนมากมาย ทั้งยังมีสิ่งก่อสร้างคล้ายตำหนักหรูหราอยู่ด้วย หลัวซิว คาดไม่ถึงว่าสถานที่เช่นนี้ จะเป็นแหล่งรวมตัวของผู้ครองอำนาจมืด หลัวซิว ชื่นชมพ่อของเขาอยู่ในใจ เป็นเพียงนักสู้ระดับแปดแต่กลับกล้าบุกกลุ่มผู้ครองอำนาจมืดอันยิ่งใหญ่ ทั้งยังสังหารบุคคลสำคัญไปไม่น้อยเลย ที่ตีนเขา มีผู้คนเดินลาดตระเวนอยู่จำนวนมาก การบุกของเราชงเมื่อครั้งที่แล้ว ทำให้เขาล้นเฟิงกลายเป็นสถานที่น่ากลัวยิ่งขึ้น แต่สำหรับหลัวซิวแล้วมันกลับไม่ได้น่ากลัวเลยก่อนหน้านั้นพ่อของเขาได้สังหารยอดฝีมือระดับสูงไปหลายคน ตอนนี้เขายิ่งรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น หลัวซิวรู้ว่า พรรคเก้าอสรพิษมีความสามารถในการใช้พิษเป็นอาวุธลับ ตราบใดที่เตรียมการป้องกันไว้พร้อม ก็ไม่ต้องเกรงกลัว พรรคเก้าอสรพิษเลย ก่อนหน้านี้หลัวซิวถูกอาวุธลับนับพันนับหมื่นโจมตีมาจากทั่วทิศทุกทางแต่กลับไม่เป็นอะไรเลย แต่สำหรับเขาและอาวุธลับเหล่านั้น มันช่างไร้ประโยชน์เสียจริงๆเมื่อสมาชิกพรรคเก้าอสรพิษมองเห็นหลัวซิว เดินออกจากป่าก็พาชักดาบที่เหน็บข้างเอวขึ้นมาก่อนจะตะโกนเสียงดังเจ้าคือผู้ใด หลัวซิว สมาชิกพรรคเก้าอสรพิษต่างตื่นตระหนก มองเห็นว่าเด็กหนุ่มตรงหน้ากำลังแผ่จิตสังหารออกมาพวกเขาแทบไม่สงสัยได้ว่าเด็กหนุ่มผู้นั้น คือหลัวซงผู้เลื่องลือ หลัวซิว มองผู้คนเหล่านั้นด้วยจิตสังหารทันใดนั้น บรรดาสมาชิกพรรคเก้าอสรพิษก็พากันโบกมือ ทันใดนั้นเข็มขนาดเล็กใหญ่จำนวนนับไม่ถ้วนก็พุ่งออกจากมือของพวกเขา แสงอาทิตย์ตกกระทบเข็มเหล่านั้นจนเกิดเป็นแสงเย็นเยือกที่สาดส่องไปทั่วไปตามที่หลัวซิวคาดคิดไว้สมาชิกพรรคเก้าอสรพิษส่วนมากจะใช้อาวุธลับชนิดนี้หากเป็นนักยุทธทั่วไปก็คงไม่อาจป้องกันตัวเองได้ และอาจจะถูกคนพวกนี้ฆ่าทิ้งได้โดยง่ายดาย แต่สำหรับหลัวซิวแล้ว สิ่งเหล่านี้ไม่มีอันตรายต่อเขาเลยสักนิดเดียว เขาเลิกคิ้วขึ้นทันใดนั้นไอปราณร้อนระอุก็แผ่ออกจากร่างของเขา ก่อตัวขึ้นเป็นเกราะป้องกันรอบร่างกายเข็มเหล่านั้นจึงหยุดนิ่งอยู่กับที่ หลัวซิว มองเข็มโลหะแหลมคมเหล่านั้น ผางแค่นหัวเราะออกมาพร้อมกับปลดปล่อยเทพประจักษ์ เพื่อควบคุมเข็มจำนวนนับไม่ถ้วนไว้ และทำให้เข็มนั้นย้อนกลับไปยังคนของพรรคเก้าอสรพิษ กว่าพระเจ้าสร้างขึ้นมาคง ไม่ง่ายเลยไหม ฉะนั้นข้าจะคืนมันให้กับพวกเจ้าหลัวซิวแค่นเสียงหัวเราะอย่างเย็นชา เข็มจำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งตรงกลับไปหาบรรดาสมาชิกพรรคเก้าสรพิษดังกระสายฝนที่โปรยปลายลงมาอย่างพื้นปฐพีโอ้ย สมาชิกพรรคเก้าสรพิษ ได้รับการตอบสนองเข็มโลหะขนาดเล็กใหญ่ที่ตัวเองปล่อยมากลับมาทิ่มแทงร่างกายพวกตน จนแทบจะกลายสภาพเป็นตัวเม่นกันหมดทุกคนแล้ว หลัวซิว มองดูภาพเหตุการณ์ชนขนลุกตรงหน้า ทันใดนั้น ร่างของบุคคลกว่า สี่สิบห้าสิบ คนก็เปลี่ยนเป็นสีดำหลังจากที่ถูกเข็มทิ่มแทงคนเหล่านั้นส่งเสียงร้องโหยหวนจากนั้นร่างของเขาค่อยๆสลายไปจนสุดท้ายก็กลายเป็นโลหิตสีดำทมิฬ เป็นโลหิตที่อุดมไปด้วยพิษนอกจากมันจะสลายร่างของพวกเขาแล้ว แม้แต่เสื้อผ้าบนร่างของคนนั้นก็กลายสลายไปด้วย ไม่นานเข็มโลหะที่กระจัดกระจายอยู่ข้างๆร่างคนเหล่านั้นก็ค่อยๆละลายสูญหายไป แสดงให้เห็นถึงความน่ากลัวของพิษชนิดนี้ พรรคเก้าสรพิษ คงไม่อาจอยู่ต่อไปได้แล้ว หลัวซิว เอ่ยพลางขมวดคิ้วก่อนที่จะปล่อยเพลิงก้อนใหญ่ออกมาเผาทำลายโลหิตปนพิษ จากนั้นเขาก็ทะยานตัวขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อครู่นี้ ระหว่างที่หลัวซิวกำลังลงมือ พรรคเก้าอสรพิษอยู่นั้นจู่ๆก็มีเสียงระฆังดังขึ้นบนยอดเขาหลัวซิวรู้ตัวแล้วว่าตนถูกค้นพบทว่าเขาก็ยังคงขึ้นไปบนยอดเขา เมื่อขึ้นมาถึงบนยอดเขาล้วนเฟิง ก็พบว่าที่นี่ไม่มีใครอยู่เลยขั้นเดินเข้าไปในตำหนักงดงามก็พบว่าในห้องโถงใหญ่ที่กว้างขวางและหรูหรานั้น มีกลุ่มคนชุดดำทันใดนั้นกลุ่มคนชุดดำจำนวนมากก็ปรากฏตัวขึ้นที่ด้านหลังของโลซิว ก่อนที่รอบตัวเขาจะถูกรายล้อมด้วยผู้คนนับพัน ชายชรา ผมขาวรูปร่างเตี้ย หน้าตาน่าเกลียดคนหนึ่งเดินออกมาพร้อมกับถามขึ้นด้วยเสียงที่ไม่น่าฟังพ่อของเจ้าคงตายแล้วสินะ ไม่ ท่านพ่อของข้าสบายดีอยู่ ขอบคุณที่ท่านเป็นห่วงสุขภาพของพ่อข้า หลัวซิวตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่เรียบนิ่ง ชายชรารูปร่างเตี้ยผมขาวจึงลืมตาขึ้น หลัวซิวมั่นใจว่าชายคนนี้ จะต้องเป็นผู้นำพรรคเก้าอสรพิษอย่างแน่นอนเฮ้ยแต่เมื่อเป็นเช่นนั้นแล้ว เจ้าจะล้นมาหาที่ตายเพื่ออะไรกัน ผู้นำพรรคเก้าอสรพิษเอ่ยด้วยน้ำเสียงเย็นชา สายตาเขาที่มองไปหลัวซิวนั้น ดูเหมือนกับสายตาที่ใช้มองคนตายไม่มีผิด ถ้าไม่ได้มารุณหาที่ตายที่นี่ แต่ข้าจะมาเพื่อเอาชีวิตของพวกเจ้าต่างหากล่ะหลัวซิว เอ่ยด้วยสีหน้าจริงจัง พ่อของเจ้าแอบมาเงียบๆพวกข้าจึงต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ หากว่าข้าเตรียมการพร้อมเอาไว้ เขาคงตายไปนานแล้วแต่วันนี้เจ้ากลับวิ่งมาที่นี่ในตอนที่พวกข้าเตรียมการพร้อมแล้วอย่างไรเจ้าก็ต้องตายอยู่ดี ผู้นำพรรคเก้าสารพิษกล่าวด้วยรอยยิ้มอันชั่วร้าย เจ้ามาที่นี่ได้ คงจะไม่ได้เจอกับชงนานมิงสินะ โชคดีใช้ได้นี่แต่เจ้ามาที่นี่ก็ยังต้องตายอยู่เดิม เช่นนี้แล้วข้าจะไม่ปล่อยเจ้าได้ตายอย่างสงบหรอกข้าจะค่อยๆฆ่าเจ้าด้วยพิษแล้วข้าจะใช้เจ้าเป็นเครื่องมือข่มเหงตระกูลหลัว